ว่าด้วยฉันทะเป็นต้นมีอะไรเป็นต้นเหตุ คำว่าฉันทะในโลกนี้มีต้นเหตุมาจากไหน อธิบายว่า พระพุทธเนรมิตทูลถาม ทูลสอบถามทูลขอทูลอัญเชิญ ทูลให้ทรงประกาศถึงมูล เหตุเกิดแห่งฉันทะว่า ฉันทะมีต้นเหตุมาจากไหน คือเกิดจากไหน เกิดขึ้นจากไหน บังเกิดจากไหน บังเกิดขึ้นจากไหน ปรากฏจากไหน มีอะไรเป็นต้นเหตุ มีอะไรเป็นเหตุเกิด มีอะไรเป็นกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด รวมความว่า ฉันทะในโลกมีต้นเหตุมาจากไหน คำว่าและการตัดสินใจมีมาจากไหน อธิบายว่า พระพุทธเนรมิตทูลถาม ทูลสอบถาม ทูลขอ ทูลอัญเชิญ ทูลให้ทรงประกาศถึงมูล เหตุเกิดแห่งการตัดสินใจว่าการตัดสินใจมีมาจากไหน คือเกิดจากไหน เกิดขึ้นจากไหน บังเกิดจากไหน บังเกิดขึ้นจากไหน ปรากฏจากไหน มีอะไรเป็นต้นเหตุ มีอะไรเป็นเหตุเกิด มีอะไรเป็นกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด รวมความว่า และการตัดสินใจมีมาจากไหน คำว่าความโกรธในคำว่าความโกรธ ความเป็นคนพูดเท็จ และความสงสัย อธิบายว่าใจปองร้าย มุ่งร้าย ขัดเคือง ขุ่นข้อง เคือง เคืองมาก เคืองตลอด ชัง ชิงชัง เกลียดชัง ใจพยาบาท ใจแค้นเคือง ความโกรธ กิริยาที่โกรธ ภาวะที่โกรธ ความคิดประทุษร้าย กิริยาที่คิดประทุษร้าย ภาวะที่คิดประทุษร้าย ความคิดปองร้าย กิริยาที่คิดปองร้าย ภาวะที่คิดปองร้าย ความโกรธความแค้น ความดุร้าย ความเกรี้ยวกราด ความไม่แช่มชื่นแห่งจิตเห็นปานนี้ มุสาวาทตรัสเรียกว่าความเป็นคนพูดเท็จ ความลังเล ตรัสเรียกว่า ความสงสัย รวมความว่า ความโกรธ ความเป็นคนพูดเท็จ และความสงสัย คำว่าธรรมเหล่าใดในคำว่า และธรรมเหล่าใดพระสมณะตรัสไว้แล้ว อธิบายว่า ธรรมเหล่าใด ดำเนินไปพร้อมกัน คือเกิดพร้อมกัน เกี่ยวข้องกัน ประกอบกัน เกิดคราวเดียวกัน ดับคราวเดียวกัน มีวัตถุอย่างเดียวกัน มีอารมณ์อย่างเดียวกัน กับความโกรธ ความเป็นคนพูดเท็จ และความสงสัย ธรรมเหล่านี้ตรัสเรียกว่าธรรมเหล่าใด อีกนัยหนึ่ง กิเลสเหล่าใดมีชาติเป็นอย่างอื่น ตั้งอยู่แล้วโดยอาการอื่น กิเลสเหล่านี้ตรัสเรียกว่า ธรรมเหล่าใด คำว่าพระสมณะตรัสไว้แล้ว ได้แก่พระสมณะ คือผู้มีบาปสงบแล้ว เป็นพราหมณ์ ผู้ลอยบาปประธรรมแล้ว เป็นภิกษุผู้ตัดมูลแห่งกิเลสแล้ว ผู้พ้นแล้วจากเครื่องผูกคืออกุศลมูลทุกอย่าง ตรัสไว้แล้ว คือทรงพูดบอกแสดงบัญญัติกำหนด เปิดเผยจำแนกทำให้ง่าย ประกาศไว้แล้ว รวมความว่าเป็นธรรมเหล่าใดที่พระสมณะตรัสไว้แล้ว ด้วยเหตุนั้น พระพุทธเนรมิตจึงทูลถามว่า ฉันทะในโลกมีต้นเหตุมาจากไหน และการตัดสินใจมาจากไหน อันหนึ่งความโกรธ ความเป็นคนพูดเท็จ และความสงสัยมีมาจากอะไร และธรรมเหล่าใดที่พระสมณะตรัสไว้แล้ว ธรรมเหล่านั้นมีมาจากอะไร ร้อยสอง พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าชนทั้งหลายในโลกพูดถึงสิ่งใดว่าน่าดีใจ น่าเสียใจ ฉันทะก็จะมีขึ้นเพราะอาศัยสิ่งนั้น ชนในโลกมองเห็นความเสื่อม และความเจริญในรูปทั้งหลายแล้ว ย่อมทำการตัดสินใจ คำว่าน่าดีใจในคำว่าชนทั้งหลายในโลกพูดถึงสิ่งใดว่า น่าดีใจ น่าเสียใจ ได้แก่สุขเวทนา และสิ่งที่น่าปรารถนา คำว่าน่าเสียใจได้แก่ ทุกขเวทนา และสิ่งที่ไม่น่าปรารถนา คำว่าชนทั้งหลายในโลกพูดถึงสิ่งใด ได้แก่ พูดถึงสิ่งใดคือ กล่าวถึงบอกถึงแสดงถึง ชี้แจงถึงสิ่งใด รวมความว่า ชนทั้งหลายในโลกพูดถึงสิ่งใดว่า น่าดีใจ น่าเสียใจ คำว่าฉันทะก็จะมีขึ้นเพราะอาศัยสิ่งนั้น อธิบายว่าฉันทะย่อมมี มีขึ้น คือเกิด เกิดขึ้น บังเกิด บังเกิดขึ้น เพราะอาศัยความน่าดีใจ และน่าเสียใจ คืออาศัยสุขและทุกข์ โสมนัสและโทมนัส สิ่งที่น่าปรารถนา และไม่น่าปรารถนา ความยินดีและความยินร้าย รวมความว่าฉันทะก็จะเกิดขึ้นเพราะอาศัยสิ่งนั้น